สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้ก็เจอในวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ การออกแบบนะครับ ในที่นี้นะครับนักเรียนวันนี้ครูจะ ไม่ได้เปิดกล้องใส่โลโก้นะครับ เนื่องจากดึกแล้วสภาพร่างกายครูไม่พร้อมไม่สบายด้วยนะครับ ก็ <coughs> จะมาพูดนะครับวันนี้คือจะมาพูด สวัสดีลืมสวัสดีในชั้นป .2 นะครับ ก็เลยนะครับ อาจจะหายไปนานเพราะกลับมาบ้านต้องดูแลครอบครัวนู่นทำนี่หลายอย่างนะครับ วันนี้ก็เราพูดเกี่ยวกับเรื่องการสร้างแบบจำลองนะครับหัวข้อหน่วยนี้คือ การสร้างแบบจำลอง สไลด์จะไม่เยอะประมาณ 4-5 สไลด์นะครับแล้วมีงานนะครับ นักเรียนมาเริ่มทำความเข้าใจคำว่าการสร้างแบบจำลองเลยนะครับ ถ้านักเรียนเคยเห็น ที่ครูทำเครื่อง เป็นโรงเรียนอัจฉริยะแล้วใช่ไหมครับที่มีการเปิดปิดไฟ การวัดอุณหภูมิ การฆ่าเชื้อของทางเข้าโรงเรียน เปิดปิดประตูพวกนั้นนะครับเรียกว่าแบบจำลองหรือโมเดลนะครับ โทษนะครับ คือแบบจำลองหรือโมเดลนะครับ มันจะเป็นการย่อส่วนขนาดลงมาจากขนาดจริง แต่การใช้งานการสื่อให้เห็นจะเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ ต่อไปนะครับจุดประสงค์ของบทเรียนนี้คือนักเรียนจะสามารถสร้างแบบจำลองได้นะครับ แบบจำลองเป็นยังไงก็คือสร้างเป็นโมเดลขึ้นมาได้ ก่อนทำเป็นชิ้นงานจริงๆ นะครับนักเรียนมีโปรเจกต์ครูอยู่แล้ว คือโครงงาน computer อยู่แล้วที่จะทำเครื่อง ตากปลา ถังขยะปิดเปิดอัตโนมัติ หรือจะเป็นเครื่องอะไรก็ตามนะครับ ตัวนี้เราสามารถทำเป็นโมเดลก่อนขึ้นมาได้นะครับ เป็นโมเดลก่อนโดยใช้วัสดุทั่วไปที่จะการทำงานคล้ายๆกันนะครับ การสร้างแบบจำลองตัวนี้คือเมื่อได้ออกแบบวิธีการแก้ไขปัญหาเป็นภาพร่างหรือแบบแผนภาพหรือผังงานแล้วนะครับ นักเรียนจะสามารถสร้างแบบจำลองขึ้นมาได้นะครับ เพื่อเป็นการวิเคราะห์ตรวจสอบนำเสนอแนวคิดอีกด้านหนึ่งอย่างเช่นที่ทำโปรเปิดปิดประตู ในแบบจำลองตัวนั้นคือ เห็นว่า แต่การทำงานมีหลายแบบ มีการดึงเข้าดึงกลับใช้แบบโซ่หรือสายพานดี วัสดุในการเลือกใช้เราจะเห็นได้ว่า ถ้าเราทำแบบจำลองขึ้นมาแล้วจะเห็นข้อผิดพลาดปัญหาขึ้นมาว่า กำลังมอเตอร์ต้องมีขนาดไหน จุดดึงไกลดึงกลับต้องเป็นประมาณไหน ขนาดของสายพาน ขนาดของโมเล่สายพานเป็นแบบไหนนะครับ ก็คือเป็นการเห็นสภาพจริง การวิเคราะห์การตรวจสอบก่อน มาปฏิบัติจริงนะครับ เมื่อเราได้ขนาดตามที่ต้องการ รู้วิเคราะห์ปัญหาตามต้องการแล้วภาพปัญหาที่ต้องเกิดขึ้นแล้ว เมื่อเราแก้ไขเสร็จปุ๊บ จากโมเดลพอเราเริ่มขึ้นชิ้นงานจริง เราจะเห็นต่อมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอน แต่เราจะทำได้ไวขึ้นสะดวกมากขึ้น คือเราจะรู้แล้วนะว่า ปัญหาต้องมีอะไรบ้างที่เราแก้ไข เรามีการเตรียมความพร้อมไว้แล้วครับ ต่อมานะครับตัวอย่างของแบบจำลองอย่างเช่นตัวนี้ครับคือโมเดลบ้าน นะครับเห็นไหมโมเดลบ้านสำเร็จรูปนะครับ โมเดลการทำงานของพัดลม พัดลมเนี่ยบ้านเป็นอ่ะดูเริ่มดูบ้านก่อน ในบ้านก็จะมีผนังใส มีฉากใสขึ้นมาเห็นว่ากลไกทำงานของบ้านเป็นยังไงหลักของบ้านจะมีแบบไหนบ้าง เพื่อที่จะให้ดูว่า เฮ้ยมองแล้วมันเหมาะสมควรจะเป็นห้องอะไรอยู่ฝั่งไหนมากกว่าเราสามารถเคลื่อนย้ายโมเดลได้จัดโมเดลได้ใหม่ตกแต่งเพิ่มใส่สีเปลี่ยนรูปทรงได้ง่ายขึ้นก่อนจะสร้างจริงถ้าเราไม่มีโมเดลเราสร้างจริงปุ๊บผิดพลาดขึ้นมาเราต้องเปลี่ยนใหม่ยกชุดต้องขึ้นใหม่ต้องสร้างใหม่ต้องซื้อของใหม่วัตถุดิบใหม่หมดมันทำให้เรา เลยจุดคุ้มทุนไปนะครับแต่ไม่คุ้มนะครับ มาดูพัดลม เราจะเห็นว่าโมเดลตัวนี้เห็นคือ อันดับแรกคือเห็นหลักจากการทำงานก่อนว่า มันมีการจ่ายไฟยังไงใช้สายไฟกี่เส้นผ่านตัวอะไรบ้าง มีอาตัวปรับค่าได้มีเป็นแบบปุ่มกดเลือกเส้นทางการจ่ายไฟ ไฟจ่าย 12 โวลต์ถ้าใช้สวิตช์3ตัวตัวแรกคือผ่านให้ไฟผ่านได้ 3 โวลต์ 6 โวลต์ 9 โวลต์พอไฟผ่านได้ 3 โวลต์พัดลมก็จะไม่เบาจะเบาเป็นเหมือนเบอร์ 1 6 โวลต์จะเป็นเหมือนเบอร์ 2ผ่านได้ 9 โวลต์จะเป็นเหมือนเบอร์ 3 นะครับพวกนี้คือจะเห็นแบบจำลองการทำงานของโครงสร้างต่างๆ ต่อไปอาจจะเห็นด้วยว่า ลักษณะของใบพัดมอเตอร์เป็นยังไงจุดการหมุน ความสูงหน้าใบพัดทำยังไงถึงให้ลมแรง ขึ้นนะครับพวกนี้จะเห็นการทำงานเบื้องต้นและมาวิเคราะห์ปัญหาและแก้ไขได้นะครับทีนี้แบบฝึกหัดง่ายๆเลยคือให้นักเรียนปกติไปแบ่งกลุ่มสร้างแบบจำลองของชิ้นงานขึ้นมาแต่ทีนี้กลุ่มเราได้แบ่งออกไปแล้วตามเงื่อนไขตัวนั้นแต่เราทำงานกลุ่มไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นครูจึงให้ทำเป็นงานเดี่ยวแทน อันดับแรกคืองานชิ้นแรกคือให้นักเรียนวาดแบบจำลองในกระดาษก่อนนะครับแล้วถ่ายส่งมาให้ครูอันที่สองคือสร้างแบบจำลอง ขึ้นมาจากวัสดุจริงที่หาใช้ง่ายกระดาษต่างๆเศษไม้ต่างๆขึ้นมานะครับส่วนชิ้นงานที่เราจะทำตอนนั้นคือครูอาจจะเปลี่ยนใหม่นะครับงานนี้คือให้ ทำสิ่งของจำลองขึ้นมาอะไรก็ได้ที่ยังคิดว่าเหมาะสม นะครับ เป็นวัสดุที่อยู่ในบ้านเธอ หาใช้ง่ายๆ เห็นง่ายสะดวกนะครับ ที่ไม่มีความซับซ้อนมากนะครับให้ทำโมเดลขึ้นมาเพราะงานที่หนึ่งคือวาดรูปส่งมาก่อนต่อไปทำชิ้นงานส่งตามมาตอนเปิดเทอมตอนเปิดเรียนปกตินะครับส่งชิ้นงานนะครับ วิธีการส่งก็คือส่งมาทางแชท เฟซแชทไลน์ได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับในชั้นม.2 นะครับเราได้เจอกันใหม่นะครับในงานวิชา คำนวณนะครับขอบคุณครับ